วันนี้มาล้างรถนะทุกคนก็เลย ได้ ว่าจะมาถ่ายคลิปแบบไป รับยาเฉยๆแต่ว่า พี่มาล้างรถก็เลยได้มาถ่าย <laughs> ถ่ายเปิดคลิปอยู่ข้าง หน้าร้าน โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วเราจะไปไหนต่อก็ค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าไม่ได้แพลนอะไรไว้เลยในคลิปนี้ แค่มารับยาอัปเดตชีวิตเฉยๆ พี่เอาน้ำมาให้แล้ว นู่นรถ
ไม่มีคิวเลยอ่ะ ฉันเสิร์ฟวันนี้อยากพาไปไอโกะด้วยนะตามมาดู
ไปกดด้วยเหรอ
ใช่อยากได้อะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอยากไปไอโกะไปซื้อแบบผ้า เช็ดผม
อืม
ผ้าเช็ดผมแล้วก็ รองเท้าใส่ในบ้าน แบบนี้แบบว่าอยากได้ลายน่ารักน่ารักก็ต้องไปไอโกะกัน
โอเค
แผงประตู อันนี้ประตูห้องนอนประตูห้องนอนเปิดเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมเปิดเข้าฝั่งนี้
อ่ะ อ่ะฮะ
อันนี้หน้าต่าง
อ่ะฮะ
นี่กำแพงเรา อันนี้นี่ห้องนอนเรานะนี่ ห้องนอนเรา
อ่า
เนี่ย มันจะมีมุมนี้อยู่นี่ เนี่ย มุมนี้
อ่า
มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้เป็นที่นอน
อ่าฮะ
แหม detail ที่นอนเยอะด้วย
อ่าฮะ
ลายแล้วลายนะเราจะหามาหันหัวที่นอนไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดคนนอนฝั่งเนี้ยเนี่ย คนนอนฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
เธอนอนฝั่งเนี้ย หรือฝั่งเนี้ย เธออะเอาตัวนี้ไปเลย
อืม
อันนี้ข้าวหมูกรอบ
จ้าเข้ามาความเนี้ย
มันไก่หมูกรอบเอาน้ำจิ้มอะไรคะ
มันไก่หมูกรอบน้ำจิ้มมันไก่หรือน้ำจิ้มหมูกรอบค่ะ
มันไก่ค่ะ
อ๋อข้าวมันไก่ผสมหมูกรอบนี่เอาพื้นโซนนี้ไปเลยจะวางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าหรืออะไรเอาของโซนนี้ไปเลยที่มันตรงกับประตู
โอเค อืม อืม
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ย ถ้าคนนอนฝั่งนี้หรือฝั่งเนี้ย
ฉันน่าจะนอนฝั่งนี้เพราะว่าฉันติดนอนฝั่งนี้อ่ะ
เนี่ย จะได้หน้าต่างจะได้มีหน้าต่าง
เออ
เขาก็เอาโซนเนี้ยเป็นโซนรับผิดชอบตัวเอง ก็เป็นแบบจะวางของอะไรเป็นสองโซนพอดี
อืม
เนี่ยที่ว่าประมาณนี้ได้อยู่ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเราการแต่งห้องนอนของเราสองคน
อืม
ลองคิดดูไปเลย ไม่ต้องเสือกผืนหมอนใบต่อไป
อือฮึ
ที่เก็บเสียงอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนี่แผนผังห้องนอน
เย้
นี่คือแผนผังห้องนอน
นะคะข้างนอก อืมไม่รู้เรื่องอ่ะโอเค มันคนน่ากินอ่ะ
ก็ในโถเป็นซอสเปรี้ยวหวาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินได้เลย
ลืมถ่ายตอนได้รถ ก็เลยมาถ่ายตอนอยู่บนรถเหมือนเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าแมคโครกันก่อน แล้วก็ไปไหนต่อ น่าจะไปโรงพยาบาล แต่ว่าตอนนี้ก็ไปช้อปปิ้งกันก่อน เสร็จแล้วกำลังจะไปโรงพยาบาล แต่เรามีภารกิจเสริมก็คือการไปปั๊มกุญแจคุณพ่อ ถ้า ฉัน จะว่ายังไงดีล่ะ ก็คือจะไม่ถ่ายตอนไปปั๊มกุญแจนะทุกคน แต่ว่า
ตรงนี้ขายอะไรอ่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อันนี้ขายอะไรอ่ะ
ฮะ น้ำอ้อย <laughs> น้ำอ้อยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายฉากเข้าโรงพยาบาลด้วย เพราะว่ากันไว้ก่อน ก็คือเราไม่ได้ถ่ายเนาะ ไปถ่ายที่ไอโกะไหม
ไทยที่เอโกะ
เนาะไปถ่ายที่ไอโกะหรือไม่ก็
ดูของน่ารักน่ารักกันวันนี้
ฉากแบบ <laughs> ซื้อขนมกินอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูของน่ารักน่ารักกัน
โอเค งั้น เจอกัน
เสียดายไม่ได้พาไปร้านปลาแห้งอ่ะ
ฮะ เออ
ร้านปลาแห้งในชุมแพนะ มีร้านหนึ่งที่แบบขายถูกแล้วก็ให้เยอะมาก ตรงในตลาดสด ของเราเนี่ยราชวัสดุเนี่ย
อ๋อ อืม
ให้เยอะมากเป็นร้านปลาแห้งที่พี่คนขายก็สวยใจดีมาก
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปใช่ปะ
ใช่วันนี้ไม่ได้เข้าไปหาแกนะ
โอเค
โอ้เสียดาย
ไปดูบรรยากาศกัน คนพี่จะทิ้งเราให้ข้ามถนน
รีบข้ามไป นี่จอดใกล้สุดแล้วนะเนี่ยเขาจะตำดาบเลยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ดี
ข้ามไปเนี่ย จอดให้ถึงหน้าโรงพยาบาลขนาดนี้
ไปก็ได้ ไปเย้า อย่าลืมโอนตังมาด้วย
จำได้แล้ว
พี่คะเอาชาเขียวเพิ่มช็อตกาแฟหน่อยแก้วหนึ่ง
กาแฟนะคะหวานปกติไหม
ค่ะ ความปกติค่ะ แอบมาซื้อละ พี่ไปปั๊มกุญแจใช่ปะ ไอเนี่ย แต่ว่า พี่ไปถึงร้านปั๊มแล้วแต่กุญแจอยู่กับเรา เราอยู่โรงพยาบาล อืม
ร้านหาเลยจ้ะพ่อ
อืม
นี่พ่อเราบอกให้มาปั๊มกุญแจ เขาปั๊มกันเป็นดอกบอกพ่อ
เอาหัวยางหรือหัวแบบเก่า
อ๋อยางก็ดีนะใส่ไปเลย
หัวยาง 120
ใส่ไปเลย
หัวยางเนาะ
สวยๆ
มันต้องทำ
นานไหมคะ
มันต้องทำแข่งอย่างเงี้ยพี่ไม่งั้นกระเป๋าตก
ไม่นานไม่นาน แป๊บนึง
อ่า
กลัวเดี๋ยวพี่เอาของไปไว้รถอ่ะเธอจะเอาของไปไว้รถไหม
อ่า ไปด้วยกันนี่แหละ
เอาของไปไว้รถก่อนก็ได้นี่จอดอยู่แค่ตรงนี้เข้าเซเว่นแล้วก็ออกมาจอดเข้า
โอเคไป
นี่ไงเขามีกุญแจเยอะแยะเลย ไม่มีศิลปะในการจัด
ยัดไปเหอะพี่ โอเค
ของเธอมีอะไรไว้ไหม
ฮะ
เป๋าไว้รถนะ
เอาไว้ในรถก็ได้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เป๋าตังค์อ่ะ
เฮ้ยในกระเป๋าตังค์มีเหรียญที่27 บาทเอง
เยอะนะ
เนาะ เฮ้ยเพิ่งเดินกลับไปรถเองนะ
เดินกลับไปอีกรอบ
โอ้
ไปอีกจ้าพ่อ
ขอบคุณค่ะ
เรียบเร็วไปเดินถอยหลังโดนรถตาม
ตอนนี้นะทุกคน อยู่ตรงนี้นะ
เดินดีๆอย่าถอยโอ้ยรถไหลนั่นน่ะ
ไป
มา
รถกันต่อไปไปไอโกะเนาะ
มาเขาจะไปนู่นนู่น
เอานี้แหละ
ไปละ
เดี๋ยวบอก199
ที่รถ40
กินสตรอเบอรี่ก็มีนะ กินเลมอนเนื้อสดน่ารักดี เคาน์เตอร์ กินกุหลาบ ให้แกะฝาลอกแล้วก็ ปิด ฝากับที่เดิมแล้วก็หมุนฝาเปิดช่องที่ระบายกลิ่น อันพวกนี้อะไร เอ๊ะกลิ่น สุดแอล ไม่มีแต่อันน่ารักน่ารักอ่ะ อันนี้กลิ่นมีฟรุต ซากุระ ซากุระ เอาซากุระหรือกุหลาบดีกุหลาบ ได้ละอันหนึ่งแล้วก็ อันนี้ด้วยค่ะ ไปโอเค หอมลิ้นจี่พี่เมียวกินลิ้นจี่ ซื้อมาไม่ได้ดูเลยนะว่ากินอะไร รู้แค่ว่ามันเป็นชาอูหลงผสมน้ำยาอาหาร หอมมาก โอ้ย
ไหนอยู่ไหน
เป้าล้วนๆ
ฝาอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่นี่ไปนี่
แล้วตั้งอยู่ไหนอ่ะตั้งไหนอ่ะ
เอาแก้วหนูออก หนูเอามาบ้านหนูก็ได้ โหแตกก่อนไปเลย ไม่ค่อยหวานนะ ดู เชอรี่เชอร์ มันคือเชอรี่เชอร์ โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละทุกคนงั้นก็ฝาก ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย